สวัสดีครับเอ็มออนทัวร์ครับ พอดีเอ็ม ช่วงนี้ก็งานยุ่งๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ ไปถ่ายคลิปที่ไหนให้ชมเลยพอดีเอ็มมาเที่ยวหาพ่ออินนะครับ ที่ ทุ่งนานะครับ กลางหุบเขา ก็เป็นที่ที่เอ็มเคยมาถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ให้ชมบรรยากาศ คลิปก่อนนู่นที่เรามาก็ข้าวกำลังเพิ่งขึ้นนะครับเพิ่ง ดำนากันเสร็จ ก็หลังจากที่ผ่านไประยะหนึ่งตอนนี้ก็ดูข้าวครับท่านผู้ชม ข้าวก็เริ่มเขียวขจีนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เอ็มก็อยู่กลางหุบเขานะครับ กลางป่าใหญ่เลย ตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับ ช่วงเดือนกันยายนนะครับ ก็ บางวันฝนก็ตกนะครับ หมอกเมฆก็จะปกคลุมนะครับ เต็ม ทั้งพื้นป่าแห่งนี้เลย ไปครับตอนนี้พ่ออินก็กำลังนู่น น่าจะถอนหญ้านะครับนู่นพ่ออินอยู่ในนู่นครับ น่าจะถอนหญ้าในแปลงนาอยู่ เอ็มก็ว่าเดี๋ยวว่างๆนะครับ ว่าจะซื้อหมูนะครับ ซื้อหมูซื้อเนื้อ มาย่างนะครับ มาย่างแล้วก็ นั่งพูดคุยนะครับ นั่งพูดคุยกับพ่ออิน ก็ สำหรับพ่ออินก็จะใช้ชีวิตนะครับ อยู่อย่าง เรียบง่ายนะครับ ก็ โน่นนะครับเถียงนาพ่ออินก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวก็จะซื้อนะครับ ซื้ออาหารแล้วก็มานั่งนะครับ ให้พ่ออิน ทำอะไรกินกันแล้วก็พูดคุยนะครับ เพราะว่าเอ็มก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่เมืองคองไม่นานนะครับ ก็ จะมานั่งพูดคุยแล้วก็ศึกษา เกี่ยวกับประวัตินะครับ ที่เมืองคองเดี๋ยวก็จะให้พ่ออินนะครับ เป็นคน ถ่ายทอดนะครับ ความรู้นะครับ ก็ตั้งแต่สมัยนะครับบรรพบุรุษนะครับ เรื่องราวว่า ปู่ย่าตายายนะครับ เป็นใครมาจากไหนนะครับ ใคร เป็นคนแรกๆนะครับ ที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเอ็มก็ จะมานั่งนะครับ แล้วก็พูดคุยให้พ่ออินนะครับเล่าเรื่องราว ในอดีตนะครับ ให้เราฟัง นี่นะครับ ลักษณะทุ่งนาก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆนะครับ นาขั้นบันได สวยงามมาก ฝั่งโน้นก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำที่เอ็มเคย มาล่องแพเล่นนะครับ คลิปก่อนโน้นนะครับ ทำอะไรพ่อ อ๋อลกย่าย พ่อบอกพ่อถอนคาบ เอารถจอดไว้หลายวันยังอยู่ป่ะไม่รู้นะพ่อ <laughs> กุญแจก็ไม่ได้เอาออก พ่อก็กำลังถอนหญ้าอยู่ ดูครับ ข้าวสูงมากนะครับ แค่คอพ่อเลย ข้าวยังงาม ดูน้ำแบบน้ำใสมาก โอ้บรรยากาศ เย็นสบายมากครับท่านผู้ชม กบเขียดนะครับลูกกบลูกเขียดเยอะๆเลย
ไปไหนก็ได้ลูกไปนี่ก็ได้
ครับ
อะไรลูกเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวว่างๆว่าจะซื้อหมูซื้ออะไรมานั่งให้พ่อย่างกินสักหน่อย
เออวันหน้ามาหาพ่อกันเนอะ
ครับ เนี่ยอยากมานั่งคุยกับพ่อเนี่ย
เออวันหน้ากันเนาะ
<laughs> ครับจะให้พ่อเล่าเรื่องประวัติเกี่ยวกับอดีตของเมืองคองให้เอ็มฟังหน่อย
เออ
ครับ
วันหน้าเนาะ
วันหน้าพ่อเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวเอ็มนัดพ่ออีกที
เออ
ครับ มีปูมีปลามั่งไหมพ่อไหนเนี่ย
มีก็ลูก
มีครับครับ
มีป่ามีก็ลูก
ก็ต้นหญ้ามันเหมือนต้นข้าวเลยนะพ่อ
เออเหมือนต้นข้าวลูกนะยา
เนี่ยดูไม่ออกแล้วว่าข้าวหรือหญ้า
รอมันดอกพดแล้วเขาหั่นแล้วเดี๋ยวเอาเกลียวไล่เกลียวกัน
ครับ
เข้าในกำลังต้องแล้วลูก
ครับโอ้งามดีจังพ่อเนี่ยข้าว
เออกำลังต้อง
ครับ
เออตัดง่ายได้แต่ว่าได้ลูกนะ
ครับพ่อ
วันหน้าลูกว่างๆเนาะ
ว่างๆพ่อ เดี๋ยวซื้อหมูเนี่ยมานั่งให้พ่อย่างกินกันครับ
ไปเล่าตัวอู้กับไปตัวนะ
ครับพ่อ นี่ครับเมื่อกี้ก็นัดพ่อไปแล้ว เดี๋ยวไว้ว่างๆก็ซื้อหมูนะครับซื้อหมูซื้อเนื้อมานั่งย่างกัน สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่อยู่ในตัวเมืองนะครับอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับ ธรรมชาตินะครับหรือว่าวิถีชีวิตนะครับของผู้คน ตามป่าตามเขานะครับแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ เดมก็จะเก็บภาพนะครับแล้วก็จะถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ ใน การหาอยู่หากินนะครับของผู้คนที่เมืองคองนะครับ เอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่ครับเดมก็จะพานะครับเดินชม บริเวณรอบๆนะครับเถียงนาพ่ออิน โอ้ในทุ่งนามีสไลด์ด้วยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับสไลด์หางกระรอก สมัยเด็กๆเอ็มมาเวลาเลี้ยงปลาหางนกยุงนะครับเอ็มก็จะมาเก็บ สไลด์พวกนี้ส่วนมากเขาจะอยู่ตามแม่น้ำลำคลองนะครับ อันนี้อยู่ในทุ่งนาเต็มเลย เนี่ยนะครับกลางคืนก็จะนอนฟังเสียง น้ำไหลเพิ่นนะครับฟังเสียงน้ำไหลฟังเสียงกบเสียงเขียด เดี๋ยวพามาดูทางด้านนี้กันบ้าง โอ้ดูต้นอันนี้ครับท่านผู้ชมต้นฟักทองงามมากนะครับออกดอกแล้ว ใบเบ้อเร่อเลย ด้านนี้ก็จะมีลำห้วยนะครับลำห้วยเล็กๆไหล ผ่านตรง เถียงนานะครับเถียงนาพ่ออิน ไปครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบนะครับชอบ ชีวิตนะครับชอบใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับบางคนอยู่ในเมือง รถลาติดนะครับต้องแข่งกับเวลาก็ ถ้ามีโอกาสนะครับวันหยุดยาวหรือวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับวันนักขัตฤกษ์ก็ สามารถนะครับมาชมแล้วก็สัมผัส บรรยากาศแบบนี้นะครับแบบเอ็มนี่ได้ที่ เมืองคองนะครับที่ บ้านวังมะลิวนะครับ ตำบลเมืองคองนะครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ถนนหนทางตอนนี้ก็ดีแล้วนะครับก็กำลังปรับปรุง โอ้ดูหัวปีครับหัวปีใหญ่มาก โอ้ดูกล้วยครับกล้วยพ่ออินนะครับ1 2 3 4 5โอ้กล้วยหลายเครือเลยครับท่านผู้ชม โอ้มะละกอก็ดก อันนี้ก็มะเขือพวงนะครับนี่ ลูกใหญ่มากนะครับมะเขือพวงโอ้ดอกไม้ พ่อเอ็นปลูกดอกไม้ไว้ด้วยนะครับ ตอนเด็กเอ็มก็ชอบปลูกแต่จำไม่ได้ละว่าเขา ชื่อดอกอะไรนะครับก็จะมีสีชมพูสีขาว สวยดีครับสวยดี นี่ครับ พริกขิงข่าตะไคร้นะครับนี่มะละกอ มะละกอดกมากครับท่านผู้ชมดูครับทุกกิ่งนะครับมะละกอ เยอะจริงๆ โอ้มะละกอน่าขอพ่อเดี๋ยวจะขอพ่อไปอันนี้ครับตำส้มตำ นี่ครับมะละกอ เตี้ยมากนะครับเตี้ยมากแล้วก็ดกด้วย นี่ครับนี่ก็เป็นเถียงนานะครับของพ่ออินนะครับที่พ่ออินใช้ พักอาศัยนะครับก็อยู่ ที่นี่นะครับนี่ก็ เป็นเตาฟืนนะครับแล้วก็จะมีแก้วนะครับแก้วเหมือนของเอ็มเลยแก้วไม้ไผ่ <laughs> คืนนี้นอนไหนนะพ่อ
บ้านมาลูก
อ๋อคืนนี้นอนบ้านนะครับ
ไอเอวจะคืนไอเอวจะมานอนติดเตีย
ครับ เนี่ยนอนเนี่ยเหมาะนะพ่อเย็นนะ
เย็นดีลูกนะ
ครับ
นอนหมดดี
ครับ เงียบดีพ่ออยู่เนี่ย
เงียบลูก
โอ้อยู่ที่บ้านโน้นเสียงมอไซค์พ่อยังดังกลางคืนนะ
ที่หัวสะพานนะ
ครับตรงสะพานนะพ่อ อยู่เสียงนาพ่อเนี่ยเหมาะ
เนี่ยเขากินเหล้ากินอย่างเบียดกันยึกยักยึกยักพวกก็มัวรู้
ครับ
อยู่เงียบๆเนี่ย
เนี่ยชอบอยู่เงียบๆอย่างนี้พ่อ ฟังเสียงนกฟังเสียงน้ำไปพ่อเพิ่น
พูดถึงว่าคนบักเก้าเจนปู่ย่าตาทูตตายายนะลูกคนเนี้ยยะ
ครับ
ตอนแรกที่ปุ่นวานก่อนวานแล้วก็ลกมาปลุกมาจำแหมกำวานครึ่งเดือนนะลูก
อ๋อครับพ่อ ครับ
วานครึ่งเดือนแล้วเอามาจำแหมเดือนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ถอดมาปลูกแหม
<laughs> กว่าจะได้กินข้าวนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะหลายขั้นตอนอะ
ลำบากลูกลำบากลำบาก
ครับ
อันนี้อีพ่อวานเนาะ
ครับ
ได้เดือนหนึ่งละแล้วลบมาปลูก วันที่10นี่พ่อจะได้2 เดือนนะ
2 เดือนเลยนะพ่อ
2 เดือนหลังจากปลูกหนาดำเนี่ยนะ
ครับ
แล้วอยู่ในตะกร้า3 เดือนจะเป็น3 เดือน
ครับ
วันที่10 กันยานี่ก็จะได้
นี่กว่าจะได้เกี่ยวนี้ประมาณเดือนไหนเนี่ยพ่อพฤศจิกาโน่นแล้วก็
มันจะเต็ม 3 เดือนนี่วันที่10 ตุลาลูก
ครับ
3 เดือนพอดีนะ
ครับ
ที่10 ตุลาก็เริ่มพดเริ่มออกรวงพดแล้วก็เริ่มเหลืองละเริ่มนี่ละ
ครับ ปกติครับปลูกกันกี่เดือนเพราะ4 เดือนนะข้าวอะ
4 เดือนลูก
ครับ
3 เดือนนี่3 เดือนนี่มันพดแล้วลูกมันก็ เริ่มมีเม็ดเริ่มสุกละ
ครับพ่อ
เริ่มแก่พฤศจิกาลูกนะแน่นอนนะ
พฤศจิกานะพ่อ โอ้ถ้าสีเหลืองนี่น่าจะสวยนะพ่อเหลืองอลามนี่เนี่ย
รู้ไปไหนมา
ไปป่างัวครับ
อ๋อ ป้าก่อ
พัดป่าหมดละ
<laughs>
ไปหน้าผากะ
หน้าผามีหน้าผาหมดแล้วมีบนนี่หมดละ
อีพ่อก็จะไปสวรรค์น้ำคู่กับเรือกันหมดนะ
ถ้ามีลุงเมื่อป้ายปอน้องบนมีนะ
ได้ไม่รู้มาลูก
มีจัง
เฮ็ดมาเลยมาเฮ็ดมาตัว
ก็เปลือกไม่มี
ไปเลยเต็มกระเป๋าอะ <laughs> เห็ดเต็มกระเป๋าแล้ว
นะก็เราเอา ละ
ครับ
มาได้พ่อไปมันออกเลยนะ
ก็ขอละ
เนาะ
ตั้งเขาคือเยี่ยมเป็นคนละ
มันใครแก่แล้วเนาะ
หนุ่มอยู่เนี่ยกำลังหนุ่มเยอะนะ
นุ่มอยู่กะ
เก๋ก็มีพ่อ
มาคนเดียว มาไอ้พลังไปตัวลูก <laughs>
อันนี้ยาเส้นหรือว่าอะไรเนี่ยพ่อ
ยาเส้นลูก
<laughs> ใช้ใบตองอ่ะหรือพ่อ
ใบตองนะตองที่ได้ลูก
โอ้ครับง่ายดีนะพ่อเหมาะ
อีพ่อกระสูบก่อนอีพ่อกระสูบกองทิพย์แล้วก่อนอีพ่อกระสูบวันสองสองซองกันนะ
ครับ โอ้มันเดี๋ยวนี้แพงนะพ่อ
มันแพงลูก
ครับ เนี่ยใบตองเนี่ยเหมาะธรรมชาติ
กองทิพย์นี่ มีการมีงานอีพ่อก็จะซื้อสูบ200 กว่าบาทลูกบ้านเฮาเนี่ย
ครับโอ้แพงละ
อีพ่อกินกองทิพย์
ครับ
อีพ่อก็มาตรงมานากันแล้วยาเส้นนะ
ครับ
ในกรุงเทพเพื่อนอีพ่ออยู่นะยังมีอันนั้นอยู่นะลูก เขาไม่ใช่ใบตองเลยนะ
ครับ
เขาใช้ข้าวโพดอ่ะ
โอ้ใบข้าวโพดเลยพ่อ ครับ
มันมีกระดาษก็มีอย่างกระดาษก็มีที่มันเองนะมีข้าวโพดก็มี
ครับ ครับ
เพื่อนอีพ่อเป็นคนลำปางก่อนอยู่บ้านเฮานะแล้วก็โยกย้ายไป
ครับพ่อ
อยู่กรุงเทพ พอดีลูกเขา2 คนลูกสาว2 คนไม่ได้ปลูกกรุงเทพหมดอ่ะนี่พ่อเอวไหน
ครับพ่อ
นี่ก็มัดตรงนะ ร้อยเอวสักกำเปิดเอวสักไกลเปิด
ครับ
เอว ไปมือเต็มมือป่ะ อันนั้นเครื่องกันแดงมันจอดให้อยู่นะ
จอดอยู่นะรถใครหรือว่ารถเอี่ยวหรือเปล่า
แล้วด้วยเอวนะที่เอาหน้ามาที่หนักขนาดลูก
ครับ
ด้วยเอวนะ
นั่นไงเอ็มก็จอดคู่กับเอี่ยวนั่นฮะ
ฮะ
เอ็มก็จอดคู่อยู่นั่นฮะ
อ๋อ
ไอ้ไม้ที่มันมีเป็นน้ำมันออกมามันชื่อไม้อะไรนะพ่อ
เขาห้องนะลูกนี่นะ
เนี่ยพ่อ
เขาห้องไม่เกี้ยลูก
ไม้เกี้ย
เออไม่เกี้ยที่รีซอร์เขาใจยางกระเลียงเขาใจนะ
ค่ะ ค่ะเนี่ยเห็นแม่ใช้อยู่
ไม่แดงอ่ะ
ไปหาจากไหนได้นะพ่อ
บนดอยกระดูก
ค่ะ
มันตึกหักลงมาแล้วเนี่ย
เวลาเราจุดไฟมันจะ มันเป็นเชื้อฟืนอย่างดีเลยนะพ่อ
เออเจ้าเพลิงกับลูก
มันเป็นน้ำมันออกมาละ
เป็นน้ำมันนะลูกบาง
ค่ะ
อันก็ไหม้ดีขนาดลูก
ค่ะ
อันนี้มูยางเขามูรีซอเขาใจนะลูกเนี่ย
ไม้เกี้ยนะพ่อก็เรียกไม้เกี้ยนะครับ
เขาห้องไม่เกี้ย เขาห้องแต่เป็นไม่สนลูก
อ๋อไม้สนอะ
เออไม่สน ผิดเลยอะ
ครับ เหมือนมันเป็นน้ำมันอยู่ข้างในนะพ่อ
บางต้นนะลูกมันขนาดอะ
เนี่ยที่แม่แดงจุดอะเป็นน้ำมันไหลออกมาเลยพ่อ
เออน้ำมันไหลนะ
ครับ
รีซอมูเซอเขาใจนะลูกโอ้บางที่บางต้นก็มันขนาดอะ
ครับ นี่บนบ้านเอ็มก็มีเตาโบราณนะพ่อเตาดินอะเอ็มทำเตาดินไว้บนบ้านนั่นอะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ ชอบพ่อชอบแบบ
เออเตาดินยัง
ค่ะ
กระเลียงเขาใจลูก
นั่นแหละพ่อ
กระเลียงรีซอเขาใจแล้วลูก
ครับ
เออนะ
ตอนนี้มีหมูมีปลามาย่างนี่เหมาะเลยนะพ่อเนี่ย
เออเหมาะลูก วันหน้าลูกเนาะ
ค่ะวันหน้าพ่อ นั่งกินแล้ว
ไอ้ดอนที่โอ้ปกติก็ คุยกับผู้อินตัวเองนะ
เนี่ยวันนั้นยังคุยกับพี่ต่ายอยู่บอกเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมานาพ่ออินซื้อหมูซื้ออะไรมาย่างกันนะพ่อชอบ
เออ
มันเงียบไปพ่อเงียบสงบ
มันเงียบลูกเนาะ
เงียบสงบเดียว
เพราะว่าไอ้พ่อเขาเนี่ยมาหันลูกมาบางก้อนนี่หันมาก็
ครับ
นอนลง
งานยุ่งพ่อก็เลยไม่ค่อยได้มาเลย
ตั้งลูกมาได้นอนบ้าน กดทิพย์สักคืนเด็กอะ
ไม่เคยได้นอนสักคืนเลยพ่อตั้งแต่มาอยู่เนี่ย
อ๋อ
<laughs> นอนแต่บ้านโบราณพ่อชอบ ไอ้นี้มะละกออะไรเนี่ยพ่อทำไมมันดกจังเลยมะละกอพ่อ
เออดกกับลูกมันเป็นพันธุ์อะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
พันธุ์อะไรอย่างนี้พอก็ลืมไปแล้วในมันเหมือนมีเม็ดนะลูกแหละ
อ๋อเอาไปตำส้มได้ป่ะเนี่ยพ่อ
ได้กับลูกได้กับ
เนี่ยพ่อจะขอพ่อสักสองลูก
โอ้ได้ เออได้กับลูกได้เลยเปิดยึด
เดี๋ยวให้พี่ต่ายตำส้ม
เดี๋ยวก็ถุงยางกันไปสอบมาให้
ไม่ต้องใส่ถุงพ่อเดี๋ยวมาใส่ตะกร้าหน้ารถไปเลยพ่อ
โอ้มันเป็นยางลูก
ดูมันดกทุกต้นเลยมะละกอพ่อ
เออดูกาลูก
ค่ะ มันดก
ไม่แดงมาเป็นเรื่องไม่แดงจะเอา มาเด็ดไปแล้วลูก
มันดกแล้วมันเตี้ยด้วยนะพ่อ
เออมันเตี้ยลูก
ค่ะ นอนสุกอยู่ข้างบนโน่นนะพ่อเสียดาย มันหวานป่ะไม่รู้นะพ่อ
เออหวานอยู่ลูก
นู่นนกกินข้างบนนั่นแหละ
เออนกกินลูก
ครับ
สองลูกลูกเนาะ
สองลูกพอแล้วพ่อไปตำส้มอ่ะ
อันแดงเนี่ยถ้ามันสุกนี่มันบะลามลูกดำนะ
ครับ
เนี่ยเนาะ
แค่นั้นก็พอแล้วพ่อค่ะ มันพันเดียวกันหมดแล้วมั้งพ่อเนี่ย
เออพันเดียวกับลูกอันนี้มันพัน ตัวใหญ่ๆนะ
อ๋อเนี่ยต้นใหญ่เนี่ยดกมากพ่อ อยู่คนเดียวนะว่ากินไม่ทัน
มันเอาไว้หลายวันได้มันเสียลูก
<laughs> ค่ะ เนี่ยมะละกอสุกๆนี่ก็กินอร่อยนะพ่อเหี่ยวๆนี่เหมาะอ่ะ
อ่า
ค่ะ วางไว้นี่ก็ได้พ่อ
ตามไปจิ้มก้อนมักขนาดนู้นนะมัน
ครับ
นี่เขาคนอีสานเนี่ยเขามักตำ มะละกอ
มาตำส้มจิ้มข้าวเหนียวนะพ่อเหมาะ
อ่า
ตำแบบเผ็ดๆหน่อยนะพ่อโอ้ยอร่อยอ่ะ
เออ
คนอีสานในตำส้มนี่ตำยังเผ็ด
ปลาล่าด้วยลูกเนาะ
ครับยิ่งเผ็ดมันยิ่งอร่อยนะพ่อ ยิ่งเผ็ดยิ่งหยุดไม่ได้อะเวลากินตำส้มเผ็ดๆอะ
ที่พอได้อีสานเนี่ยคนขายตำส้มจะไปรวยกว่ามีนะลูก
ค่ะ ขายจนรวยนะพ่อค่ะ
เออจะรวยโซลูกเฮียนไปปริญญาวะ จบปริญญาแบบนี้
โอ้มะกอลูกหนึ่งนี่ขายนี่ได้เป็นร้อยเลยนะพ่อ
เออ
สับขายส้มตำละ
ในเชียงใหม่นี่ก็เยอะลูกขายส้มตำ
ครับ
เออเอวนี่ไปแต่ไปว่า
ไม่ใช่เดินกลับไปบ้านแล้วนะพ่อเอี่ยว
มาเดินลูก
<laughs>
อันอย่างก็ไม่ได้ปูนปลาเนี่ยก็ไม่เนี่ย
อ๋อ ครับพ่อ
หน้ามันน่ะ
ครับ
หน้าไม่หายพอลูก
ครับพ่อ ไปครับท่านผู้ชมกลับบ้านกัน นี่ครับได้มะละกอมาแล้วเองสองลูก สองหน่วย เดี๋ยวไปตำส้มนะครับตำส้มทานกัน ตอนนี้เอ็มก็คิดว่าน่าจะ6 โมงกว่านะครับพระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินละ เดี๋ยวมืดนะครับก็ขออนุญาตนะครับพ่ออินกลับบ้านก่อน เริ่มหิวข้าวแล้วเอ็ม พอดีตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงเอ็มก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวค่อยไปแวะซื้อนะพวกไส้กรอกพวกอะไรกินกันนะครับ เมื่อกี้ก็นั่งคุยกับพ่ออินก็ น่าจะเป็นชั่วโมงได้นะครับเป็นชั่วโมงได้เลยชั่วโมง2 ชั่วโมง นั่งไปนะครับฟังเสียงน้ำไปนะครับแล้วก็พูดคุยกันสนุกสนานคุยกับพ่อ แล้วก็คุยกับพ่อไปแล้วเดี๋ยว ไว้รอพ่อเสร็จจากงาน นานะครับเดี๋ยวพ่อจะใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยแล้วก็ ถอนหญ้าถอนอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นัดพ่อไปแล้วเดี๋ยวซื้อหมูซื้ออะไรมา นั่งนะครับมานั่งย่างกันแล้วก็ พ่อบอกพ่อมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนอยู่ ทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่ง ตอนแรกเอ็มก็ไม่รู้หรอกว่า มีบ้านอยู่นะครับเห็นพ่อบอกเขาเลี้ยงควาย เลี้ยงหมูดำเลี้ยงไก่อะไรพวกนี้ เห็นพ่อบอกเดี๋ยวพ่อจะพาไป นู่นนะครับฝั่งนู่นนะครับอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราต้องเดินข้ามแม่น้ำนี่ไปนะครับฝั่งนู้น เห็นพ่อบอกมีบ้านมีบ้านนะครับมีคนอยู่ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเยี่ยมชม เนี่ยนะครับบรรยากาศทุ่งนาของพ่ออิน เขียวขจี เดมก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับขี่มอเตอร์ไซค์จากนี้ไป บ้านโบราณของเอ็มก็ ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับแต่ทางไม่ค่อยดี ทางเพราะว่าทางเป็นภูเขา เราก็จะขับรถลัดเลาะ ตามไหล่เขามา อันนี้ที่เป็นรั้วอย่างนี้ก็พ่อก็ทำไว้นะครับกัน งัวกันควายนะครับ กันงัว กันควายนะครับเข้าไปกินข้าว ไปครับกลับบ้านกันดีกว่า ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับการกดไลค์กดแชร์ และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ